จับมันขึ้นไปไปเอาเอาเอาอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนี
เอ้ามัน
หนีให้นิ้วนี่นี่นี่เออจับจับได้อยู่บ่
ได้อยู่ได้อยู่
จับขึ้นมาเลยโซ่ดู จับมาโซ่ดู
โอ้
โอ้ตัวใหญ่เลยโอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า สุดยอดเลยโซ่
ยอดเลยสุดยอดเลย
สายตาเพิ่น จังมันดีคักเว้ย
ตามประอม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ตีกันแล้วตีกันแล้วโอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดจังซั่น
โอ้ยโอ้ยเข้า
เกือบหลา
โอ้ โซเกือบอันนี้
อย่าวิ่งวิ่งวนสิ
ดี
เนี่ย
ชุดโกโกวานี่
เออเออเอามาใส่บนคอนะ
อุ้ยเละ
โอ้ หังนัว
อืม เดี๋ยวคอเลย
เต้นดูเต้นดู
อืม
พวกเขา
งมหอยบ่ได้มางมอยู่ในนี่ซะบ่นี่เบิ่ง เอ๊ะ ยืดๆไปเลย นี่ สู้ชีวิตแห่ง
บอ
ก่อนสิได้แต่ละอันแต่ละหน่วยนี่
ของเกมมันแรงแท้
อืมคนแกม
ของเกมเด้บ่แม่น
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้เฮากับทีมงานหลายคน ห้าคนเอ้ยประมาณสี่คน
หายมาสี่คนเนี่ย
สิไปจับหอยเนาะนี่อุปกรณ์มีแต่คู่แล้วก็แซมระดับ
สหาย
อาเซียน อันนี้ซื้อยังก็เอ้ย
ซื้อเต้าเฮา
ฮะ
เต้าเฮา
เท่าเฮาอันนั้นดิ
ซื้อเต้าปรุช
ปรุยอันนี้ ปรุยเด้
คิดบ่ออก
คิดบอกโอ้ซื้อคิดบอกโอเค
เอามื้อหน้าบอก
จัดไปกันไป
สวัสดีครับเท่าปรุชไปเก็บหอยแล้วนี่
อืม
อ่านักเรียนเฮงเรียนเชื่อมันตีมือไอ้จุสัน
ผู้ทางก็พาไปแล้วว่าเนาะเอามือจี้ๆจะนั่นบ่ได้เต้ รำปอยรำปอยผมก่อนเนาะเบิ่งโอ้ทรงผมเนี่ย
ตอนเราจะไปต้องเช็คทรงผมก่อนเนาะ
ปาน
เช็คความร้อน
อายุสามสิบพุ่นนะ
ผมว่ามันแรงบ่หรือว่าเลิกเนาะ
แต่ก็ยังใช้ได้อยู่เนาะโอ้ ทรงผมแบบนี้จะเฮ็ดให้สาว
ร้อยแล้ว
ยันสาวจีดนะ
ๆญาติกันบ่ เออ
บ่อยากสิเว้านะ
อ่า เบียกสิโมกับโมหน่อยหนึ่งเนาะ
เรียนพัฒนาการ
เบิ่งเส้นทางสู่ชีวิตแห้งบัดนี้ ต้องตะลุไปรำนี้เนาะโอ้มีสังปกมียุงลายโอ้
โอ้พระเจ้า
มียุงเลย
โอ้
เรามาทำอะไรกัน
อือฮะ
วันมือยังไม่กี่ป่ะ
อ๋อ
โอ้กระโดดโอ้
เด็กคือยัง
อ้าว fuck
อยู่หั่นล่ะ
โดดบัดนี้ โดดสิ
เกลียม
สุดตอง
อ่า
อ้าแล้วทางลำบากแฮงเนาะ
โดดสิโดดสิคนต่อไป จัดไปโอ้โหเก่งลูกชาย
โอ้แบกเกลียม ระดับแบกเกลียม
แล้วสิแค่ตาม
ฮะตาม โอ้เจอแล้วเราเจออะไรแล้ว
ตีเฮา
เนี่ย
เจ้าเราคืออะไรครับ
กูพลาดไปแล้ว ไอ้สัส
ป้าอีเทยลุยขั้วพ่อ
โอ้ ทำอะไรอ่ะ
เดิน
อ่า
งับอืม
เกือบเกือบ
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้นี่มัน
ได้แล้ว
Lu te ji lu hi khua na lo.
เฮ็ดแนวใดก็แย่กันแล้วเบิ่ง อ่า
Hi te ji ro ro lu lu hi vừa cho. Nếu nó rọ con này rọ kèm bao.
นี่ลักมดเข้าครับ
อู้เขากำลังเขียวงามเลย
เข้า
เห็นไหม
จับมัน อันนี้
พร้อมกับบรรยากาศคักคักทีนี้เราต้องแยกย้ายกัน คนละฝั่ง คนละเส้นทาง
อันตาไม่เห็นนี่
พุ่น ไปเข้าไปทางนี้ เบิ่งดู เห็นอยู่บ่
โอ้ยเฮ้ยมันลอยไปนะ
มันยัง มันลอยไป
แมน
กระปูวะ
แมนตะปู
โอ้
มันละแล้วเด้อท่านผู้ชม
มันบ่ค่อยคักนะตะปูบ่ต้องเอาก็ได้นะซอกตัวไห้น่ะพัดบ่มีซ้ำ
โอ้บักเกิดมันตัวว่ามีลายนี่
อืม
เอามาซอกแล้วบ่มี
เบิ่งอันนี้เขียวงามสุดๆเลย สำหรับใครที่กำลังอกหักค่อยขอแนะนำไปเลย นี่ เขียวเขียวคักคัก อ่ะอ่า นี่คืออาหารที่ดีสำหรับใครคนหนึ่ง ที่ อ่ากำลังทุลังทุเลกับใครสักคนหนึ่ง <laughs> ไปไปไปซอกนำกันอย่าเว้าหลาย มึงเบิ่งดูจับ จับมึงสิได้บ่ได้เอาเอาเอาอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนี้
เอ้ามันโอ ย
หนีไปแล้วพุ่นนั่นนั่นนั่นนี่
มันมันรวยไป
ยังเห็นอยู่นี่นี่นี่เออจับจับได้อยู่บ่
เก็บติว่าเต
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ได้อยู่
จับขึ้นมาเลยโซ่ดู จับมาโซ่ดูโอ้ตัวใหญ่เลยโอ้
โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่าสุดยอดเลยโซ่
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
มึงไม่กามมัน ให้มันลองบีบหำมึงมึง
เก็บคำเตกแล้วนี่นะ
โอ้โห มึงนี่คนมานน่ะได้แต่มานปูนี่แหละ สิมานสาวคือเขาอยู่บ่ โอ้ย ไปไปซอกตัวใหม่ซะ อ้าว ผมติดกับดัก ต้มบุ โอ้ เย้ เบิ่ง ลำบากบ่แม่นง่ายๆเว้ย เบิ่งนี่ผักอันนี้โคตรหลายเลย มันเป็นบ้านเอ่อภาษาท้องถิ่นเราว่าตาร์เนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่า บ้านเจ้าสิว่าแนวใด ตาร์ <laughs> กินมันขมๆเลยของแท้ขมๆพู้นหลายสุดๆ เขาเจ้าดูว่าสิได้แล้วหรือบ่ โอ้ ต้นข้าว งามสุดๆกำลังออกเด้นี่ ย่า นี่ แต่ว่าอยู่บ้านเราพูดแล้วเด้นี่อันนี้ยัง เกี่ยมคักๆงามๆเลย สุดยอด
เป็นคนเสบียง เสบียงเคลื่อนที่
ซอกไปซอกไป
ครึบไปครึบมานะ
ให้มันม่าน
ครับครับ
ได้อยู่บ่นี่
โอ้มัน
เบิ่งดูเบิ่งดู
โซสเต็ป
ว้าวได้อยู่แล้วนี่เบิ่ง
เดี๋ยวมาแล้ว
ได้แต่สองประเภทสองชนิดนี่แหละ เบิ่งดูโซดู
เฮ้ยโยนโยนโยน
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยโอ้เฮ้ยเกิน
แต่แต่จับห้อยหั่นนะ
จีหอยกิมเหล้า
เฮ้ยนี่มัน
อ้าบ่เข้าซ้ำ
พาเทคนิค
เออ โย่โย่
โยโย่โย่
ฮ่าฮ่าฮ่าไล่ไป
เสีย
ติดตามแบบ
สายตาเพิ่น จังมันดีคักเว้ย
ตามประอมจะไหนได้ล่ะ
โอ้ก็ตามจักกีก็บ่กันคักเพิ่นบ่บ่นก็ตามรงก็ตามปีแน่
อืม เอ้ย ทุกเที่ป้าเแล้วก็ลู่แล้วก็คั่ว
อืม แนะนำดูเมนู
มื้อนี้เราจะเฮ็ดเมนูแบบเฮาป้าแล้วก็เราเอามาลู่
เออ รู้แล้วก็
ลู่ก็ผสมแบบ ผสมประสานแล้วก็คั่ว
อืมอ่า
บ่ยาก
แนะนำบ่ ครัว
เฮ้ย
ไปไปไป
มีเป็นยางปูนปูนลองรอยมันเพพัน
มึงเด้อ
ซอก
บ่เฮา
ปล่อย
ซอกไปติ๊กพี่น้อง
สิเจอหยัง ตัวปลาหรือว่าตัวหอย
เห็นอยู่ว่ามีอยู่บ่
บ่อยากสิเว้านะ แต่มันก็บ่มีจริงๆ
ซอกแทบตายสุดท้าย
ก็บ่ฮัก
ไปทะลุบนพุ่น
เออออกทางพุ่นเลย
ทางใด
อืม
ทางไหนวะ
ทางหน้าเลย
ทางมีไฟแมพพันติ
เออ
แม่น
แน่
ไปออกกำลังกายจับคู่นั่น
หอยไปแลกเลย
เออ
จับหอยไปแลกหอย
เออ ความคิดดีเว้ยจับหอยไปแลกหอย
เจ้าตีน มือเจ้าก็พริ
อาจะมันแนะนำให้อยู่เบ้อ อาทู
มันว่าย้ำเจ็บว่าเขาเดี๋ยวเขาได้เหงื่อ
เชื่อมา
นะฮะเห็นยัง
หอยตัวนู้
ทุกกิ้วปอทุ
หอยเนะแน่มัน
จุนอร์ตุนูอะเส้นทางตุนูเนาะมึงนี่ โอ้ย
เนี่ย
มันสิมีโตมันอยู่บ่ เห็นแต่ห้องห้อยมันนะ
โอ้นี่
น่า เห็นอีกแล้ว
โอ้
อย่าไปคุยหลาย
นี่นี่เสียงมันมันยังตีนนี่นี่นี่หอยมัน
เตื้อ
โอ้
ลองข้ามเลย
น้าบ่ยากอย่างไรเลยยายเอ้ย
บึกบึกบึกโอ้ตีกันละตีกันละโอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดจังซั่น
โอ้ยโอ้ยเข้าเข้า
เกือบละ เกือบโอ้
โอ้ ซอกเกือบอันนี้
อย่าวิ่งอย่างเอ้ยเจ็ดช่วงไอ้
เฮีย
ย่อย่อนั่นเลยอย่าวิ่งอย่างวนนะที
ดี
โซฮาตัวอุ่นเลย
เอองมหอยอ่ะ
ปลาซอกปลาเนี่ย
ตัวมึงงมยังไง
ซอกปลา
เกือบกูเนี่ย
ซอกคือ
อย่าพุทธแต่ทงไอ้เต้
เกือบเสียเสียเกือบ
ค่อนข้างที่จะลก ซอยแล้วช่วยดำมาก มันเอาอะไรแน่นอนมัน
คิดหวาน
วันนี้
อืม
คิดนะไม่ใช่ตีลังกา
คืน
เออเออนั่นนี่แหละคนหากินทำมาหากิน เอาเงี้ยไปเลย อืม ผักบึดบ่ยากเว้ยเข้าตลาดก็แม่นแนวเสียเงิน
แล้วเอ้ยค่อนข้างมี
ปรับมักชิบเลย
<laughs> อย่างแม่นยำเลย
เกือบเกือบเอามันคนผู้ด้วยนะ
อืม
มันก็มีทางลงอยู่บ่ดี
เอาติ๊ก โอ้ มีแต่ผักกูดนี่แหละเลี้ยงชีวิตเรา มันยังจะนั่น
นี่มันไปอยู่ทางล่างวะนี่อยู่ทางล่างเอาคอใส่นี่เร็ว
<laughs> ชุดโกโก้ว่านี่
เออเออเอามาใส่บนคอนี่เออ
เออ
เออจัน
อุ้ยเละ
<laughs> โอ้
อืม
หังนัว
อืม เออคอเลย
เต้นดูเต้นดู
เอาปกคอเออเออเออเข้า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 
เออบ่เข้าเออ
เออ
พวกเขา จะนี่สิ
เอ้ยไว้ไว้
เออ
<laughs> ไป เพิ่นมันกำลังเลือกสุดเด้
ตัวเรื่อง
นี่
มันมีปุ้ยเนี่ย
นี่นี่ไหนหิมยิ้ม
เสากันนี่ ยอบๆมา
นัดนัด
ขี้ดังมือ
นัดโน้ตใช่ไหมหิมมัว
นี่
ทารำอุ้ย
ไม่ทำลายนะ
This uh how how news <laughs>
New house
มาตู้น่ะไปครึบแน่มุนรุ
อุมา
นี่เขานี่เขา
สลับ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 
นี่เขาละคง
คนบ้านนอกของนาทำมาหากินอยู่ในเมือง
บอก เขาบอกว่ามันยังว่าเขาเขาเขา
ก็จะประมาณนี้แหละเป็นโลก
จีนก็ว่าอย่างไร
ทุ่งนอกทุ่งนา
เขา
หาหอกอาหาร
เขา
แบบพื้นบ้านจังเฮา
เห็นแม่นแม่น
มันยังที่ขวางหน้าเก็บกินไปหมดที่เป็นผัก
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
จัดไป เออ ยกเว้นแต่ยาเบื่อ
บัวเขาเปลี่ยนเลย
นี่โดดนี่ท่าอย่างโดด
โตตะเมอสิปอนอยู่บ่ โอ้ผ่านไปด้วยดี คนต่อไป
เอาสิผ่านบ่วะผ่านก็ต้องผ่าน
จัดไป <laughs> ก็อยู่อีกครับ อันนี้ดู
มามามา
ยังเอาเต้
ครับส่วนส่วนเสบียง
จับโอ้
จับโดดด้วย
มึงจะไปไปจับ
เอาครับเอาครับนี่ครับ เฮ้ย
อู้
อืม
สุดยอด โอเค งับบัดนี้
เฮ้เฮ้
<laughs> ปลด
ดูไหน
ยังแต่เฮา
เฮ้ย
ได้
ได้ยิ้มบด
ยิ้มโม เป็นเรือเป็นเรือ เป็นยังไงเรือ ซึ่งอยู่ในแถวๆนี้เราก็ตามหากันทั่วที่แล้ว แต่ว่ามันบ่ค่อยมีเบิ่งได้แต่ส่ำนี้เบิ่งโซเบิ่งเด้อ เดี๋ยวนี้เราจะไปตามหาบ่อนใหม่เบิ่ง ได้แต่ส่ำนี้สิพอกินอยู่บ่เบิ่งแม่
ตลาด
โอ้
ข้าที่งะ
ไปเบิ่งอยู่ตลาด <laughs> เข้ากล้องเข้ากล้องเฮ้ย ยืนซึ้งๆดู กูมาวิดีโอ
โอ้ย
อ๋อ
แอคตำวาดคือแบบถ่ายรูป
กับเฮา ไปหาบ่อนใหม่เบิ่งสิมีอยู่บ่ อ้าว งมหอยบ่ได้มางมอยู่ในนี่ซะบ่นี่เบิ่ง
มา
มันปรึยืดๆเลย
โกโดดลงไป
เออกระโดดลงดู อ้อ สิมีหลายแล้วเด้นี่ เอาเบิ่ง บ่ได้ว่า โซเอาคัก นี่ปัดอาหารนี่ตึ้ออ่าตัวเป็น เอ้ ยืดๆไปเลย
มากมาก
ลองดู บิสมิลลาห์สุนี่ เย้ เฮาก็ได้แต่เบิ่งหั้นแหละเนาะ บ่มีทางได้ได้ได้มันมากินดอก เด้อ บ่มีทางบ่มีทาง ที่สิมีวิธีเอามันมากิน คัน แต่ไปเอาแล้วสิถูก เจ้าของ ของมัน เฮ็ดเส้นเฮาฮี เบิ่ง โอ้เบิ่งเส้นทาง ชีวิตห้องพักหอพักก็ประมาณนี้แหละ สิยากสิหนักสิลำบากส่ำใดก็ต้อง อดทน หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง เพราะว่าเข้าตลาดเราบ่มีเงินปานนั้นดอก นี่ อุ้งน้ำ มีปลาบ่
ลาดยังมันเผื่อลาดด้วยนะ
ได้ยังได้ยังได้ยังสู้
ปลาสุบยูเนี่ย
ดิ จุกติ๊ก คุโคมานี่ดู เบิ่งท่ามันโอ้ย เฮ็ดคักแท้
เอ้ย
นี่ปลา
ปลาดุกในมันอยู่หลุมนี่
จุกอยู่หั่นนี่ ดึงดึง
กองสู้ชีวิต
ดึงดึง ดึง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 เออดึง
แบนี่แพ้กินแม่นเบีย
โอ้โห
โอ้ย เคยกิน แต่อีกแบบหนึ่งเคยกิน
อย่าเอาติ๊กเอาติ๊ก เอาสิเป็นผู้เบิ่งเท่านั้นแหละ
นี่ เป็นยังไง
เออ
ลงกี่อ่ะ
พอเก็บลงที่ว่ากูลงนี่นะรถ
จับ นี่ บึก <laughs> สู้ชีวิตแห่ง <laughs> โอ้ย
บ่อยากสิเว้านะ
ก่อนสิได้แต่ละอันแต่ละหน่วย นี่
ของแก้มมันแรงแฮะ
อืมของแก้ม
ของแก้มเด้บ่แม่นของกิน
ได้แนวแก้มมันแล้วก็ยัง สิหาแนว อะเกะ
ตัวเนาะ เอาซอยซอยยาพอละ ซอยไหนเนี่ยแล้วนะ
ได้แต่ซอง เด้อ นี่นี่นี่ โอ้
ปั๊บลูลูนุส
แจ่มมักสิบ
อ่าตัวเห็นว่ากาโบเจ็ดละ
พอละ อ่า เอาสิเอาจักก้อนหนึ่ง เอ้ย ได้แต่ตัวเดียว โอเคไป
เกือบรับเช็คครับ
โอเคเอา
มาจากสิคิโมนะ
ไป เอ๊ะ ไปชิโน่นนี่
โอ้ย เป็นได้ นอกก็ต้องทาย
นี่
เข้าห้องน้ำก็ต้องทาย
ไปใส่ก็ถ่ายหมดแหละ ที่น้องปลานี่ โอ้ไปนี่เนาะ กินทุกอย่างมันไป มันไป
อะไรฮะ เอามาตั้ง
บ่ทันละบ่ทันละ
ไอ้คนตาบอดเนี่ยเจ็ด
โซลิลาดู
นี่นะตาบอด
ไตรลัก ล้างตีนล้างมือ ทำความสะอาดตัวสิก่อน ว้าน้ำซ้ำที่ใส่นะ กระโดดเข้าอยู่ไหนดู นี่น้ำมักใส่ๆจิ้มๆเลยเลย
นี่ล้างสะอาดแล้ว
มื้อนี้ก็บ่ได้ไล่เนาะนี่ได้จำนี้พ่อ พอกับแก้มพ่อ
พอมีแนวกินเลย
อืม เออ สำหรับคลิปก็จบเพียงเท่านี้สถานีต่อไปก็คือ แล่น เบิ่งคนหาเช้ากินค่ำเบิ่งนั่น <laughs> อันนั้นแหละเขาว่าคนร่ำคนรวยนั่นแหละได้แต่ปาดยางหั่นแหละสิปาดหยังเขาได้เด้อ <laughs> โอเค จบจบ
อย่างหนึ่ง
ที่รถก่อน
นะ แล้วก็อันนั้น
หามันบ่อนไว้มันก่อน
เจ้านี่ก็เด้งมาแปดโมงเฮ้อ
ตัวปวดแท้ว่า
โอ้ สักเดียวเจ้า
บาวบีสามนี่คือว่าดูมันแท้ว่า ไม่อยากถ่ายมันหลายดอก เต็มพื้นที่ เข้ามาเบิ่งบนนอน บุเต็มไปแล้วหนึ่งคน เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเต้ เดี๋ยวตามมือ
ไปทาง
ฉันเผา
แม่น
เอ สำหรับคลิป ขอจบเพียงเท่านี้นะ ต่อไปจะมีคลิปหยังก็ฝากรับชมฝากเบิ่งนำกันเด้อ
เจ็ดโมง